ประชุมผู้บริหารและหัวหน้าส่วนราชการ เมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดร.เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี เป็นประธานในการประชุมผู้บริหารและหัวหน้าส่วนราชการ ระดับกอง และฝ่ายของเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครั้งที่สอง ประจำเดือนพฤศจิกายน เพื่อทราบและพิจารณาเร่งรัดการดำเนินการตามเทศบัญญัติงบประมาณรายจ่าย ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ ห้องประชุมสภาเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี